พรีวิว AFC c h ชมเปียนส์ลีก2021กรุจีกรุงเทพ AFC c h a ชมเปียนส์ลีกตะวันออก ปี2021เริ่มการแข่งขันในวันนังคานี้โดยทั้ง4ทีมนในกลุ่มจีเริ่มการแข่งขันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานของประเทศไทยราชบุรีมิตรผลจากประเทศเจ้าภาพจะเปิดตัวโดยจะมียาโฮดารุนตาสิมจากมาเลเซียคู่แข่งสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โตหังสปินเลอร์จากสาธารณารัฐเกาหลีปี2552และนาโกย่า แจมปัดของญี่ปุ่นซึ่งกลับมาเป็นครั้งแรกนัดตั้งแต่ปี2555สถานที่สนามกีฬาราดมังคลากีฬาสถานเปิดในปี2541ก่อนเอเชียนเกมส์ครั้งที่13เป็นสนามเย้าของทีมชาติไทยและเป็นสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาที่ใหญ่ที่สุดของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สนามกีฬาบรรยากาศแห่งนี้มีความจุ49,722และเป็นหในสนามกีฬาที่ใช้สําหรับ AFC Asian Cup 2007หในแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยจัดขึ้นที่สนามคือนับที่ 2ของ AFC Champions League รอบชิงชนะเลิศระหว่าง b e c t e r e s a n a ของไทยกับ LAL ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตสในเดือนตุลาคม2546ซึ่งเจ้าภาพชนะ10ในตอนก่อนคืนแต่แพ้รวม21ครับไม่นานมานี้ราชมังคลากีฬาสถานเป็นเจ้าภาพนัดชิงชนะเลิศ AFC U 2 3แชม Champions l ปี2020ซึ่งเห็นสาธารณรัฐเกาหลีเอาชนะซาอุดีอาระเบีย1 0เพื่อควา้าแชมป์คีเมนสตีเวนแรงอินราชบุรีมิดผล หลังจากได้รับประสบการณ์มากมายในฝรั่งเศสโปแลนด์ Poland, และเนเธอร์แลนด์สตีเวนแลงนินทีมชาติมาตินีกก็มุ่งหน้าไปทางตะวันออกในปี2018เพื่อเข้าร่วมรัฐบุรีและฟอร์มของเขาเป็นกุญแจสำคัญในการช่วยให้ทีมไทยลีกหนึ่งผ่านเข้ารอบการแข่งขันระดับสโมสรนเอเชียเป็นครั้งแรกแหล่งกินเป็นผู้สร้างและผู้ทำประตูที่สำคัญโดยมีช่างน้ำหนักในระยะทางหนึ่งด้วยการช่วยเหลือมากกว่าเพื่อนร่วมทีมของเขาในฤดูกาลที่แล้วและยังทำประตูได้เจ็ดครั้งอีกด้วยแม้ว่านี่จะเป็นประสบการณ์ครั้งแรก ของเขาใน AFC Champions League แต่เขาได้เล่นและทาประตูให้กับโอแซฟฝังฝรั่งเศสในยูฟาแชมเปียนส์ลีกซาฟาวีราซิตยาโฮดารุนตาซิน กลับมาที่ยาโฮดารุนตาสินหลังจากภักระยาสั้นในโปรโตุเกสซาฟาวีราซิดได้แสดงความสามารถที่สำคัญของเขาบนเวที AFC ซ h แชมเปียนส์ลีกโดยมีเป้าหมายอันน่าทึ่งกับซานตงลูงเสหนิงในการเดือดของทีมในปี2019ท่ามกลางช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมของการแข่งขัน กองหน้าที่ยากต่อการจ่ายบอลความสามารถในการรับกองหลังและทําประตูจากระยะไกลสฟตอยอยีเข้าสู่ทัวรนาเมนด้วยการให้คะแนนผู้ชนะสําหรับมาเลเซียในการแข่งขันรอบคัดเลือกเอเชียที่เอาชนะคู่แข่งในอาเซียนของไทยซินจินโฮโตหังสตินเลอร์ หลังจากที่ได้เป็นกัปันทีมผู้แข่งจากชายฝั่งตะวันออกอย่างอุนซานฮุนไดสู่ความรุ่งโรจน์ของ AFC c h a มเ i o n s นส์ลีกเมื่อปีที่แล้วซินจินโฮกลับมายังจุดเริ่มต้นอาชีพของเขาในต้นปี2564และทักษะความเป็นผู้นำของเขาน่าจะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับทีมที่ไม่ได้แข่งขันในทวีปนี้มาตั้งแต่ปี2559 เครื่องยนต์ในตำแหน่งกองกลางที่ป้องกันแบ็กไลน์ได้ดีและชนะการดวแนวรับส่วนใหญ่สินยังเป็นกุญแจสำคัญในการเคลื่อนไปข้างหน้าจากศูนย์กลางและช่างน้ำหนักด้วยส่วนแบ่งเป้าหมายและผู้ช่วยที่ยุติธรรมมิดแลนเจรักนาโกย่าแจมปัด การปรากฏตัวของผู้บังคับบัญชาและลูกยิงที่ยอดเยี่ยมซึ่งเพิ่งเกษียณจากการปฏิบัติหน้าที่ระหว่างประเทศกับออสเตรเลียฟอร์มของมิชแลงกีแรกในปี2020เป็นกุญแจสำคัญในทีมของเขาที่มีคุณสมบัติสำหรับการแข่งขันแนวรับสุดท้ายของทีมที่ทำประตูน้อยที่สุดในเซตอันดับแรกของเจลีหนึ่นักเตะวัย32ปีลงเล่นทั้งหมด34เกมขณะที่นาโกย่าจังหวัดจันทบุรีฤดูการด้วยสถิติแนวรับที่ดีที่สุด แนวโน้มดังกล่าวยังคงดำเนินต่อไปในปี2,564โดยอดีตผู้รักษาประตูของบรุเซียดอดมุนกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในฐานะทีมตัวสำรองที่มีแนวรับที่ต่ำที่สุดและเล่นไป9เกมโดยไม่เสียประตูสถิติเพียงอย่างเดียวแสดงให้เห็นว่ามีข้อสงสัยเล็กน้อยเกี่ยวกับความสำคัญของแรงกีแรกที่มีต่อทีมของเขาก่อนการปรากฏตัวครั้งแรกใน AFC Cha ชมเปียนส์ลีกในรอบกัอทศวรรษเผชิญหน้าเพื่อรับชม ในฐานะผู้เล่นคนแรกในกลุ่มที่ทุกสายตาจับจ้องอยู่ที่ราบบุรีเมื่อพวกเขาลงสนามกับโฮฮังในเกมเปิดของพวกเขาในวันที่22เดือนมิถุนายนโดยทีมที่อยู่ได้ไม่ถึง20ปีเผชิญหน้ากับทีมที่คว้าแชมป์สรายการระดับทวีปอีกกลาง2แห่งเกิดขึ้นก่อนฝ่ายไทยจะก่อนตั้งด้วยซ้ำแต่ยังมีความน่าสนใจมากมายรอบๆโฮฮังผู้ชนะปี2009ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นผู้เล่นประจําใน AFC Champions League แต่ไม่ได้ปรากฏตัวมาตั้งแต่ปี2016แชมเคลีก1-5สมัยพวกเขาจะมองหา การสถาปนาตัวเองเป็นกำลังใหม่ในสโมสรฟุตบอลเอเชียการกลับมาสู่ AFC c h a m แชมเปียนส์ลเป็นครั้งแรกนัดตั้งแต่ปี2012นัดโวย่าตั้งเป้าที่จะรักษาสถิติที่สมบูรณ์แบบของพวกเขาในการผ่านเข้ารอบน็อกเอา t ในทั้ง3นัด แม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยผเผชิญหน้ากับโตฮังมาก่อนแต่รุ่นปี2009ถือเป็นการแสดงที่ดีที่สุดของพวกเขาทั้งคู่ในการแข่งขันเนื่องจากนาโตย่าเข้าถึงรอบรองชนะเลิศก่อนที่จะตกรอบไปพบกับเอปิติพั์ซึ่งแพ้ให้กับโตหอไม้หันอากาศงอนในรอบชิงชนะเลิศญี่ปุ่นกับเกาหลีเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่เสมอดังนั้นคาดหวังให้เหมือนกันมากขึ้นเมื่อทั้งสองฝ่ายปะทะกันในวันที่25เดือนมิถุนายน เอ a เอ a S S e n เอ o นฟุตบอลฟอเร t ชันครับนำเสนเอการแข่งขันที่รุนแรงระหว่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ไม่มีตั้งแต่ปี2008ที่สโมสรจากประเทศที่แข่งขันกันในการแข่งขันระดับภูมิภาคที่เผชิญหน้ากันในเอฟแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นคือการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดในวันที่25เดือนมิถุนายนเมื่อเจดีทีพบกับราชบุรีในการแข่งขันนัดประระหว่างมาเลเซียและไทยในการแข่งขัน ในช่วงในกี่ครั้งที่ผ่านมาชาวมาเลเซียที่เก่งกว่าของไทยในระดับนานาชาติทำสองรายการในรอบคัดเลือกเอเชียและหมดชัยชนะในรอบรองชนะเลิศแอปสคัพัี2 0 1แและ JDT จะมองหาแนวโน้มดังกล่าวต่อไปที่ราชมังคลากีฬาสถาน preview 2021 AFC Champions League Group G Bangkok The 2021 AFC Champions League East gets underway on Tuesday, when the four teams in Group G kick off their campaigns at Thailand's Rayamangala Stadium. Rajaburi Mitraful from the host country will make their continental debut and they will be joined by Southeast Asian rivals Yoher Daryl Tasim of Malaysia, 2009 winners Pose Steelers of Korea Republic, and Japan's Nagoya Grampus, who return for the first time since 2012. The venue. Opened in 1998 ahead of the 13th Asian Games, Raya Mangala Stadium is home to the Thailand national team and is the Southeast Asian country's largest sporting venue. The atmospheric arena boasts a capacity of 49,722 and was among the stadiums used for the 2007 AFC Asian Cup. One of the biggest matches ever staged at the venue was the second leg of the inaugural AFC Champions League final between Thailand's Bektero Sasana and Al of the United Arab Emirates in October 2003, which the hosts won 1-0 on the night but lost to one on aggregate. More recently, Raya Mangala Stadium hosted the final of the 2020 AFC U-23 Championship, which saw Korea Republic defeating Saudi Arabia 1-0 to emerge champions. KEY MEN. Steven Langel rachaburi Mitrifil. Having gained plenty of experience in France. Poland and the Netherlands, Martinique international Steven Lengel headed east in 2018 to join Rajaburi, and his form was key in helping the Thai League One side qualify for an Asian club competition for the first time. Langell is an important creator and scorer of goals, waiting in by some distance with more assists than any of his teammates last season and also scoring seven times. While this will be his first experience of the AFC Champions League, he has played and scored for French side Augs Air in the UEFA Champions League. Suffalo so Yohir Yoher Daryl Tassim. Back at Yogurt Daryl to after a short stint in Portugal, Safawi Rasid has already displayed his considerable talent on the AFC Champions League stage, with his stunning goal against Shandong Lunyang in his side's debut campaign in 2019, among the standout moments of the competition a tricky forward with an eye for a pass the ability to take on defenders and score from distance Sufawi goes into the tournament on the back of scoring the winner for malaysia in their asian qualifiers victory over acn rivals thailand sinjin ho po hong steelers Having captained East Coast rivals Ulsan Hyundai, to AFC Champions League glory last year, Sin Jin Ho returned to where he began his career in early 2021, and his leadership skills will likely be key for a side who have not competed on the continent since 2016. An engine in the midfield who shields the back line well and wins the majority of his defensive duels, Sin is also key to moving things forward from the center and weighs in with his fair share of goals and assists. Michelang Arak Nagoya Grampus. A commanding presence and excellent shot stopper who recently retired from international duty with Australia. Michelin Arak's form in 2020 was key in his team qualifying for the competition. The last line of defence for a side that scored the fewest goals in the J-League 1 S top 10. The 32-year-old played all 34 games as Nagoya ended the campaign with the best defensive record. The trend has continued in 2021 with the former Borussia Dortmund keeper again and ever present for an underscoring side that boasts the meanest defense and went 9 games without conceding. The stats alone show there is little doubt of Langerak's importance to his side ahead of his first AFC Champions League appearance in more than a decade. Encounters to watch as the only debutant in the group all eyes will be on Rajaburi when they take to the field against Pohang in their opening game on June 22nd as a team which has been in existence for less than 20 years faces one which has won 3 continental titles two of which came before the tied side was even founded but there will also be plenty of intrigue surrounding Pohang the 2009 winners who were previously a regular feature in the AFC Champions League but haven't appeared since 2016 Five times K League One champions, they will be looking to re establish themselves as a force in Asian club football. Returning to the AFC Champions League for the first time since 2012, Nagoya will be aiming to maintain their perfect record of having advanced to the knockout rounds on each of their three appearances. While they have never previously faced Pohang, the 2009 edition marks both of their best performances in the competition as Nagoya reached the semi-finals before elimination to Aladi Had, who went on to lose the final to Hong. Japan vs. Korea is always a big occasion, so expect more of the same when the sides clash on June 25th. The AFF Asian Football Federation Cup regularly showcases the intense rivalries between Southeast Asian countries, but not since 2008, have club sides from the competing nations in the regional competition faced off in the AFC Champions League. That all changes on June 25 when JDT take on Rajaburi in what will be the first ever match between Malaysia and Thailand in the competition. In recent times, it is the Malaysians who have got the better of the Thais at international level, completing the double in the Asian qualifiers and running out victorious in the 2018 AFF Cup semi-finals. And JDT will be looking to continue that trend at Raya Mangala Stadium.